นี่นะคะ ระดับน้ำ3บล็อกค่ะ คางดำไซส์มินิมากเลยค่ะ ไปไหนแล้ว แล้วก็มีอวนด้านในนะคะ ตา 1.5 ดึงหางไปยาวค่ะ น้ำรินเข้า วันนี้ไม่ได้เอาน้ำเข้านะคะ แล้วก็เมื่อคืนก็ไม่ได้ระบายออกค่ะ ตอนนี้ประมาณคืนนี้6ค่ำแล้วมั้งคะ สีน้ำยังสวยเหมือนเดิมนะคะ เขียว น้ำที่ตกลงมาเป็นฟองสวยค่ะ ไม่เน่ากุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ที่นี่วังย่าค่ะ มีการกรองน้ำอยู่เหมือนเดิมนะคะ น้ำเต็มวังแล้วค่ะวันนี้ เราถ่ายเข้าถ่ายออกระบบออโต้นะคะ มีตะแกรง2อันนะคะ อันล่างไว้สำหรับถ่ายน้ำออก แล้วก็ถ้าน้ำน้อยก็เอาเข้าทั้งสองตะแกรงเลยค่ะ ตอนนี้6ค่ำแล้วนะคะ สีน้ำสวยมาก ไม่มีฝ้าไม่มีครีมนะคะ เพราะปล่อยออโต้ไหลออกตลอดคืนค่ะ ตอนนี้วังย่านะคะ เราเลี้ยงกระพงกับกุเลาอยู่นะคะ ดูซิว่าเชื้อกุ้งขาวรอบใหม่จะอยู่รอดให้เราเก็บเกี่ยวไหม ส่วนที่นี่วังป่าค่ะ เราก็ปล่อยระบบน้ำออโต้ค่ะ ตอนนี้6ค่ำเราใส่ตะแกรง5 แล้วก็อัดน้ำเข้านะคะ แล้วก็ปล่อยออกแค่แผ่นเดียวค่ะ กุเลาน้อยมากค่ะ เพราะว่ากรองละเอียดด้วยอวนฟ้า นี่น้ำดีเราจะพยายามถ่ายน้ำทุกวันกุ้งเราจะได้โตเร็วนะคะ นี่ค่ะวังป่า ตะแกรงกรองน้ำเข้านะคะ เนื่องจากตอนนี้น้ำใกล้ตายแล้วนะคะ เราเลยอัดน้ำเข้าหลายชั้นอยู่ เราใส่ตะแกรงค้างไว้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เล่นปิดผ้าใบเอาว่าจะเอาน้ำออกนิดเดียวก็ใส่แล้วก็เปิดแค่ข้างบนออก ยังไงก็ต้องมีน้ำไหลออกเพื่อถ่ายเทของเสียตลอดคืนนะคะ เช็คสีน้ำและฟองทุกครั้งนะคะ ก่อนเอาน้ำเข้า ที่นี่วังบ้านค่ะ ตอนนี้น้ำเต็มขื่อแล้วนะคะ ตอนนี้ฝ้าฟองน้อยลงค่ะ เพราะว่าเริ่มมีการรินน้ำออกตอนกลางคืน นี่ค่ะมีน้ำรินเข้า วังบ้านเราเลี้ยงกระพงนะคะ ใช้ตะแกรงตาหยาบ แล้วก็อวนบังเอานะคะ เอาน้ำเข้าออกบ่อยที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ อันนี้ประตูนอกวังบ้านนะคะ เราเปิดแผ่นค้างไว้เมื่อคืนค่ะ ยกขึ้นหมุนขึ้นรอไว้ให้น้ำไหลออกอัตโนมัตินะคะ พอตอนเช้ามามันก็เลยเข้าที่แผ่นนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหมุนแผ่นบนแล้วปิดแผ่นล่างนะคะ เพื่อให้น้ำแผ่นบนไหลเข้านะคะ วังบ้านตอนนี้เราเลิกกรองน้ำประตูหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำเข้าข้างในไม่ทันนะคะ เราจะอัดเชื้อเต็มที่เลยค่ะ รอบนี้เพราะว่าเราเลี้ยงกุ้งไม่สำเร็จ แล้วมีกระพงอยู่ ก็เลยต้องเลี้ยงธรรมชาติต่อไป อันนี้คือกุ้งวังอานะคะ เราก็ยังมีกุ้ง 5 เดือนไซส์เก่าหลงอยู่ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะปิดบ่อแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ด้วยการลากสาหร่ายแล้วก็ลอยปลา อาจจะได้ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็อาจจะมีกุเลาหลงอยู่นะคะ แต่งานเรายืดเยื้อกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ
จะเอาไปยังไงก็ต้องวางแผนด้วยนะเพราะเรากะว่าไม่ได้ไป
นี่วังบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังระบายแผ่นบนอยู่ค่ะ ขี้แดดก็เหลือน้อยลงแล้วนะคะ เหลือแค่นี้เนี่ยค่ะ เหลือเม็ดเล็กๆ น้อยมากแล้วค่ะ นี่นะคะ ปล่อยรินออก ดูน้ำปลายทางค่ะ น่ากลัวมากเลย ตอนนี้กำลังระบายน้ำวังบ้านออกมานะคะ นี่คือน้ำปลายทางที่ไหลออกมานะคะ ค้างอยู่ข้างนอก รอไหลออกจากท่อค่ะ